สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับน้องชายวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเต้ย CH คนหล่อเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับในตัวที่มีมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับน้องๆก็ไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักหรือเปล่าอันนี้มันเป็นตัวบอร์ดของเกม Anime Adventure นะครับน้องชายก็จากคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์พี่จะซื้อตัวนี้ครับน่าจะซื้อแหละนะถ้าน้องกดไลค์แต่ก็น่าจะต้องผ่อนหรือเปล่าไม่รู้อาจจะจะพยายามถ้าซื้อได้พี่ซื้อเพราะแม่งดู skill ดิเอฟเฟกต์อะอลังการจะจัดทุกคนดูดิโอ้โหโคตรเท่ก็น้องคนนี้เขาให้มารีวิวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเขาในใจนะ ห้าพัน บาทพี่ก็ถือว่าเออเขาให้รหัสมาก็คือเขาให้รหัสเรามารีวิวเนี่ยก็แม่งคือใจใจแล้วอะคือโคตรดีที่ใส่ดีมากทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์เดี๋ยวพี่จะจัดตัวนี้นะครับก็อาจจะผ่อนหรือไม่อาจจะจ่ายเต็มเลยถ้าไหวนะโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวมันคือโกฮังใช่ไหมอ่านั่นนั่นนั่นคือโกฮังนะครับมันเป็นตัวบอร์ดนะทุกคนของซีซั่นแรกๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะ skill เป็นยังไงทุกคนไปไป Infinity Mode ดีกว่า ของด่านแรกนะครับคนเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ซื้อหรือว่าวางตัวได้เลยแล้วกันนะครับจะได้แบบรีวิวแบบเร็วๆเลยแล้วกัน เอาละทุกคนมาตอนนี้นะครับเรามีเงินพอเยียงพอที่จะอัพเจ้าตัวนี้แล้วทุกคนมาวางไปเลยครับผมนี่โกฮังผมเพิ่งสังเกตว่าแขนมันขาดด้วยนะทุกคนอ่ะขั้นแรกนะครับอยู่ที่ damage หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ cooldown แปดวิแล้วก็ความกว้างอยู่ที่สิบหก สิบหกนะเออประมาณนั้นทุกคน skill ก็คือเหมือนจะปล่อยแบบรัวๆนะทุกคนอ่ะรอรอรอดู skill ปล่อยรัวๆรอก่อน cooldown แปดวินานมากเนี่ยเห็นไหมปล่อยรัวๆประมาณนี้อ่ะอัพขั้นต่อไปนะครับผมก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยนะครับขั้นต่อไปก็สามร้อยและ skill ก็คือมาเซนโก skin skill อะไรวะทุกคนมาเซนโกนะครับ damage up ต่อไปก็เป็นสี่ร้อยนะทุกคนงั้นอัพไปเลยครับผมสี่ร้อยปั๊บเรียบร้อยครับ skill ใหม่แล้วอุ้ยเป็นการปล่อยแบบ ปล่อยปล่อยแสงแบบนี้พิ้วปุ้งแล้วก็ระเบิดนะเรารอดูใหม่อีกรอบนึง cooldown เจ็ดจุดห้าวินะทุกคนปล่อยแล้วก็ระเบิดวงกว้างโอ้โหโคตรเท่อะเงินเรามีสี่หมื่นแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้หลุดขาที่ก่อนแม่งหลุดเอ้ยจะแพ้ป่ะเอ้ยเหลือสองร้อยช่างมันทุกคน คือผมก็ห้าวแล้วเกินเอาเอาโกฮังมาตัวเดียวเนี่ยเอออ่ะเอาไปเอาไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนกลัวแพ้ทุกคนอ่ะกันหลังไว้โอเคอ่ะมาตอนนี้นะครับก็ถึง skill ที่สามไม่ skill ที่สองแล้ว skill แรกเป็นการปล่อยรัวๆไปนะครับแล้วก็ skill ที่สองเป็นการปล่อยแบบว่าชาร์จพลังขึ้นเต่าค้างแล้วก็ระเบิดนะอ่ะอัพขั้นต่อไปเป็น damage ห้าร้อยห้าสิบนะครับไปแล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับผมเป็น damage เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ cooldown เจ็ดวิเท่าเดิมนะครับแล้วก็ความกว้างเพิ่มมาจาก สิบเก้าจุดห้า กลายเป็นยี่สิบนะครับทุกคนไปอุ้ยยังไม่เปลี่ยน skill อีกเหรออ่ะอัพขั้นต่อไปปุ๊บอ้าว skill มาใหม่แล้วครับผมคาเมะแต่แบบคาเมคาเมย่าอย่างเงี้ยป่ะไม่รู้ว่าใช่เปล่าทุกคนอ่ะรอดูไป let's go มาแล้วครับอุ้ยอะไรอ่ะเราใหม่ skill ใหม่อุ้ยเป็นการชาร์จโอ้โห โคตรเท่ทุกคนอีกทีนึงนี่อีกทีนึงหยอปุ้งอุ้ยคนมันเป็นวงไงอ๋อวงแบบนี้ครับทุกคน อุ้ย cooldown หกจุดห้าวินะครับทีนึงอือปุ้มแล้วก็วู้ โคตรโหดอ่ะ up up ขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นแม่งราคาหนักมากไป max แล้ว max แล้วทุกคน max แล้วอยู่ที่ประมาณ damage พันสองร้อยนี่คือแบบไม่มี passive ไม่มีเขาเรียกว่าคือแบบไม่มี passive นะครับผมแล้วก็ไม่มีเวลด้วยทุกคนคือแบบ real ๆเลยนะตัวนี้ evo ก็ไม่ได้ก็คือถ้าใครอยากจะซื้อนะตัวนี้นะครับทุกคนราคา ห้าพัน บาทแต่ว่าถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์พี่จะเป็นคนซื้อเองนะครับเพราะว่าบอกน้องไว้แล้วว่าช่วยๆกันเพราะว่ามันก็เท่คือเอาตรงเนี่ยตัวบอร์ดนะทุกคนเน้นความเท่นะครับไม่เน้นโหดแม่งเท่มาละทุกคนว่าเท่ไหมดูดิออร่าสีทองโคตรเท่นะครับพี่สำหรับพี่นะพี่มองว่าแม่งโคตรเท่นะครับทุกคนโคตรเท่อะเดี๋ยวจะทำการวางแบบว่าสี่ตัวแบบเท่ๆนะทุกคนวางตรงนู้นแล้วกัน ไหนเรามาเรียงกันดิรับเป็นทีเดียวให้หมดอ่ะจะเท่ขนาดไหนวะทุกคนเงินพอป่ะวะเนี่ย เอาไปเท่ขนาดไหนสี่ตัวลูกโอ้โหตังค์ไม่พอเอามาดูทุกคนโอ้โหพลังขึ้นเต่าอ่ะทุกคนดูดิหยอปิ้งโอ้โหโคตรเท่คือผมมองว่ามันเป็น skill ที่เท่นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้ ห้าพัน บาทครับทุกคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับอุตส่าห์มารีวิว skill ให้นะครับทุกคนนี่โคตรเท่ก็ต้องขอบคุณน้องเขาเป็น เอฟ ซี ผมด้วยก็คือโคตรดีใจที่ได้มามีโอกาสได้รีวิวนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับทุกคนตัวนี้ราคา ห้าพัน บาทก็จริงนะครับแต่ว่ามีไม่น่าจะถึงมันมีประมาณร้อยคนหรือ สองถึงสามร้อย คนอันนี้พี่ไม่แน่ใจแต่มีน้อยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย ไปแล้วครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับวางได้แค่ห้า ห้าตัวนะเออวางได้แค่ห้าตัวทุกคนอย่าแซงครับผม